วันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายบันเทิงชาวสวนเกษตรอำเภอบ้านไผ่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ ได้จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีลงแขกหว่านข้าว ตามวิถีชาวนาดั้งเดิม โดยมีนายปิตานนท์ปัญญา นายอำเภอบ้านไผ่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และกลุ่มนาแปลงใหญ่ตำบลเมืองเพีย เข้าร่วมงานเพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณี สร้างความสมัครสมานสามัคคี และเป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ในการลดต้นทุนการผลิต รวมถึงเป็นฤกษ์ดีในการเริ่มต้นการเพาะปลูกข้าว ณ แปลงสาธิตกลุ่มนาแปลงใหญ่ นางกาญจนาอริยภักดี หมู่ที่หนึ่ง บ้านเมืองเพีย ตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ทั้งนี้กลุ่มนาแปลงใหญ่ บ้านเมืองเพีย หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง และหมู่ที่แปด ตำบลเมืองเพีย ได้จัดทำแปลงนาสาธิต โดยสาธิตการผลิตขยายเชื้อราไตโคเดอร์มา และสาธิตการคลุกเมล็ดพันธุ์ข้าว ด้วยเชื้อราไตโคเดอร์มา ก่อนหว่านเพื่อต้านทานโรคและช่วยให้ข้าวเจริญเติบโตได้ดี โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมีต่อไป